อะไรวะไม่กดอะไรไปวะ สวัสดีทุกคนค่ะ กดอะไรไปวะ <laughs> เผลอกดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ อ๋อกดผิดเหรอ น่าจะกดผิด นี่นะ ถ้าถึงทุกคน อ๋อ ไว้นั่นก่อนแล้วกัน โอเควันนี้มาสู้บอสแล้วนะ ฉันไม่มีอะไรมาเลยรู้ไหมฉันไม่เตรียมใจ ไม่ทันได้ อาทิตย์น่าจะมีประโยชน์ที่สุด <laughs> ไม่รู้ดิพูดถึงความไวของการโจมตีอะไรแล้วไปได้ไหม สำรวจทุกอย่างเลย ปึ๊บไป เรามีตั้ง8ชีวิตเราคงไม่ใช้ครบทั้ง8หรอก อ๋อน้องมังกรเหรอ แล้วก็สู้แล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวไม่ได้สู้วะ อุ้ย ตกใจ อยู่ห่างกันไปอะอยากถ่ายอันนี้เป็นปกแต่อยู่โคตรห่างกันเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยวทำไมมันตวัดหางอย่างนั้นอะ ไปไหนจะโฉบตรงไหน เนี่ยเห็นปะความไวของไอ้นี่มันดีกว่า ไปทำอะไรกูเนี่ย นี่คืออะไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยหลบได้ สบาย เนี่ยแล้วก็โจมตีชิวๆเลยเอาดิ แล้วก็ตีไปก่อนเดี๋ยวมันก็มาทางนี้ เห็นปะ สบายสบายครึ่งหลอดแล้วเนี่ย จะทำอะไรจะทำอะไร อุ๊ย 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 อุ๊ยไม่โดนอุ๊ยอุ๊ยสบายอุ๊ย อุ๊ยบอกเลยชิว อันนี้คือ อะไร คุณพี่ทำอะไรกันคะ คุณพี่ทำอะไรกันคะไม่รู้เหมือนกัน ว้าหลบได้หลบได้หลบได้ มา เอาว่ะ ทุกคนเราชนะบอสใน2 นาทีเหรอเป็นไปได้ป้าMinaMiเก่งขนาดนี้เลยเหรอจริง ผมไม่เคยเก่งขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเก่งขนาดนี้มาก่อนเลยอะ เย้ เอาจริงคลิปนี้สั้นแค่2 นาทีเหรอ ไม่มั้งถ้ามันสั้นรวมคลิปที่แล้วไหม Bravo กูว่ามัน last boss ดูเสียงดิ ดูเสียงดิ มันยังไงก็ last boss ใช่ปะ มันใช้งานเรา ดูเสียง ใครก็รู้ใช่ปะ แล้วก็จะเป็น king เป็นแบบมาอะไรนะ The Master Cloud อะไรนั่นน่ะ เออ แล้วมันก็จะแปลงร่างเป็นปีศาจ มันคือ last boss เว้ยทุกคนเชื่อปะ น่ะ เห็นปะ Let me explain everything ไม่รู้ ก็คือว่ามันจะยึดครองโลกแหละ เรามาเจอแล้วก็คิดว่ามันเป็นคนดีแล้วก็เลยช่วยมันไงใช่ปะเออ โห เรือออกจะเป็นคนดี เรือออกจะมุ้งมิ้งไม่สมควรเป็นเรือมึงนะ เอาจริง เรือบินอะ The time อะไรวะ No the time has come for the entra อะไรวะ อะไร universe อะ and for being such a big help in all คือใส่อารมณ์มากแต่พูดไม่ถูก เอ้า ดูเคอร์บี้กูทำหน้า <laughs> แล้วดูไอเป็ดทำหน้า นี่น้องมังกร แก จิกเลย เออ ให้ขี่ นั่นไง น่ารักมากเลยอ่ะ ไปด้วยกัน จ้า เคอร์บี้ทำหน้ากันเลยแบบจ้า อย่างเงี้ย แล้วตัวอื่นจะช่วยเราไหม กูไม่เห็นตัวอื่นมาช่วยเราเลย เราจะไปไหนกัน ตึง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  คือทำอะไร Another Dimension เหรอ โอ้โห กลายเป็นเกม อะไรเนี่ย เกม Shooting Star เหรอ แนวไหนวะเนี่ย โอ้ยอะกดค้างได้ปะกดค้างไม่ได้ อ๋อ ชาร์จ กดค้างคือชาร์จนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตี ไม่ตี ไม่เอา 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 ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ก็ไม่ต้องตี ตีไม่ได้ก็ไม่ต้องตี ช่างมัน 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 หลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่ามันชนไม่ได้ เข้าใจไหม อุ้ย มันชนได้ปะอ๋อ ชนได้ ชนก็คือติดแมป โอเค get ละ get ละ ไป อุ้ย อันนี้มันจะหุบไหมเนี่ย ที่คือที่ไม่ไปที่คือกลัวมันหุบอยู่ อันนั้นไม่เอาช่างมันเถอะ ยิงไว้ก่อนเลย อุ้ยตัวเหี้ยเลย นี่แน่ ตายหมด ง่ายอยู่หรือปะไม่หรอกเลยอย่าพูดอย่างนั้นเราพูดว่าอุ้ยยากแน่เลยเราตายแน่เลยไม่ผ่านด่านนี้แน่เลยยิงไม่ได้ โดนนี่ตายแน่เลย ไม่เอาหรอก นี่แน่ อุ๊ย อยากลองโดนไม่อย่าพูดแบบนั้น อย่าพูดแบบนั้น ได้ปะ อะไรวะ อุ๊ย นี่แน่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  น่าแซงแซง อดเชี่ย เก็บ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 ให้หมด มาไวเว้ยมาไวเคลมไว น่า ยากจังเลยอ่ะ กระตุกด้วยนะเสียง บอสยังบอสแล้วปะนั่นไง เอาจริงสู้บอสนี้ง่ายกว่าสู้แบบให้เราเล่นเป็นตัวๆนะ ไปไหนอีกแล้วทำไมแกหนีเก่งจังโอ้นี่ไงนี่สีแล้วที่แท้จริงเหรอเออนี่ก็เปิงกับมึงอยู่ แท้สีฟ้าอย่างนั้นมันมงมิงกันไปคือให้เราสู้กับเรือ ที่ฉันเป็นคนเก็บชิ้นส่วนมานะ หลบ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 แล้วก็ยิงไปด้วยหลบแล้วก็ยิงหลบแล้วก็ยิงหลบแล้วก็ยิง เจ็บเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บ เรากดยิงไม่ต้องสนหรอกเอาจริง เราก็แค่ เพราะว่าเรายิงตลอดอยู่ละ แต่ว่าเราก็เพียงแค่ต้องหลบหลบพวกนี้อะใช่ปะเออ นี่ไหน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  ขออาหารหน่อยได้ไหม ขออาหารหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะขอโอ้ยแม่ ขอโทษคำหยาบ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 ขอโทษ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  มีเกาะด้วยจริง ไปไหน อุ๊ย โอ้ยโอ้ โอ้โอ้หลบยังไงวะ ขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อย ขออ่านหน่อย ได้ไหม จะตายแล้วตายเหอะ โอ้ยโอ้โหยากอะจริง ยากมาก มองไม่เห็นตัวเองมาอีกละ มาดิมาดิ เอ้ย มาดิจะหลบไม่ทันเอาดิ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  มามามาตาย บอกเลยตายตายฉันอุตส่าห์เก็บชิ้นส่วนแกมาแกไม่สำนึกบุญคุณฉันหน่อยเลยไอเรือเหาะ น่ารีเลือดด้วยเห็นปะ <laughs> คือมันไม่ให้อาหารเพราะมันรู้ว่ามันรีเลือดใช่ไหม ตึ๊ดตึ๊ดก็ไม่เห็นเพื่อนกูช่วยเลย มาดิไอผี มาดิ ปล่อยอะไรบอลกิงกี่เหรอ เทน้ำแป๊บหนึ่ง คือเพื่อนเราเหลืออ๋อ เราจะบอกว่า <laughs> คือเพื่อนรอดคนเดียวไม่เรารอดคนเดียว สุดท้ายฉันก็ต้องสู้ใช่ไหมเธอ มีให้หมดเลยปะเนี่ยอ๋อมีให้แค่นี้เหรอ เหมือนมันรู้เนาะ มันไม่ให้เราใช้บอมเหรอ ถ้าถามว่าอะไรโกงกว่าบอล ไม่บอมไม่ใช่บอล ก็ต้องเป็น ไม่มี บอลน่าจะไกลที่สุดละเพราะว่าสายฟ้ามันก็รับได้แต่ด้านบน เราโจมตีด้านข้างไม่ได้เลย เราต้องไปยืนข้างใต้มันเท่านั้นเราลองใช้บอลไปก่อนบอลเฮียอะไรล่ะบอม เรา save ไหม save ขอ save state สักหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ8สัญญาถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆจะไม่ไอ้นี่นะคะ ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆจะไม่โหลดนะ นี่คือเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใช่ไหม คลิปอาจจะยาวเป็นชั่วโมงได้นะคะทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจ เคอร์บี้ part สุดท้ายคลิปยาวเป็นชั่วโมง ไอ้เฮ่กูปาไม่ถึง ไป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 เอาไปเอ้ย เห็นคืออะไรไม่รู้ นี่ไงนี่ไง ที่คือไม่พูดนี่คือรอดูอยู่ ว่ามันทำอะไรบ้างนะ ขอดู skill มันก่อนว่ามันหลบยังไง อันนี้อะไรอันนี้คืออะไร เราปาอย่างเดียวตอนเนี้ยเราปาอย่างเดียวเลย อันนี้คือท่าอะไรนี่ครึ่งหลอดแล้วมันก็จะเปลี่ยนท่าอีกละ ยังไม่ทันเจอท่าแบบแรกครบเลย อะไรอะ โอ้ my gosh เราวิ่งอยู่ทุกคนเราวิ่งอยู่ เราวิ่งอยู่โอเครอด มาใกล้ดิ เอ้ย หลบไม่ทันกะจะบินแล้วนะ ไม่นะ ยังไงนี่ก็สำคัญอะ คิดถูกจริงๆที่หลบ อะไรอ่ะ มันต้องหาอะไรไหมเรานั่นไงว่าละว่าละว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว มันต้องหาอะไรให้เราทำอย่างเงี้ย เราตัวรอดก่อน เออ นี่คือหนึ่ง อันนี้สอง อุ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยมันทำให้เราหายมันทำให้อัลติเมทเราหาย มันจะเอาอีกไหม มันจะเอาอีกไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเค ไฮอะ มาดิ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 มันได้ยังวะ นี่ไปก่อน เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวนี่แน่บังคับเกือบไม่โดนเอาจริง เพราะมันลบไม่ได้ อะไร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 แกจะทำอะไร แกจะทำอะไรไม่นะ หายไปแล้ว โอ้ my god ขออาหารตกมาตายด้วยอีดอก ที่ฉันทำมามันสูญเปล่าอย่างนั้นเหรอ โอ้ my gosh แล้วฉันจะ save state ทำไม เอาล่ะ สิ่งที่เราได้จากการเรียนรู้เมื่อกี้คือระเบิดปลาไม่ถึงนั้นเราจะลองเอา spark ไปนะคะ ซึ่ง spark ก็ไม่ถึงแต่ว่าเรามวยดีวะ มวยมันก็ต่อยได้นะ ปล่อยด้านข้าง แต่มันชอบอยู่ด้านบนแล้วก็จึ๊กจึ๊กนี่หรอ อะไรมันไวกว่ากัน อ้าว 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 มีท่าเดียวเหรอ อ่ะ อ่ะ ซ้ายขวา ได้เอ้ย ได้แค่บนกับล่าง อ่ะ เอาว่าลงนี้ save ดีกว่า เนี่ยมันไม่ค่อยโดนเพราะมันจึ๊บไปจึ๊บมาจึ๊บไปจึ๊บมาอยู่นั่นแหละจึ๊บไปจึ๊บมา เอออย่างน้อยมีประโยชน์ อ่ะ อยู่ที่เดิมเลยกูเนี่ย อ่ะอย่างน้อยก็มีประโยชน์นะคะไอเนี่ย นี่ไม่รู้ต้องหลบยังไงอะไม่รู้ว่ามันโดนยังไงดีกว่าเออขิงขิง อืมอืม โอเคโอเค เราวิ่งอยู่ทุกคนเราวิ่งอยู่ โอ้โหขนาดวิ่งชิดขอบเรายังมาขนาดนี้อะ อ่ะอย่างนั้นก็มีภูมิคุ้มกัน โอ๊ยอันเนี้ยไปหลบไม่ทันหลบไม่รู้ว่าหลบด้านหลังให้ด้วยได้ไหมด้วยนะ ลูกมาลูก เอออ๋อรู้ละโดนยังไงก็คือมันจะแตกใช่ไหม อันนี้มันยืนนิ่งนี่หว่าทำไมไม่ไปตีมันวะ โอ๊ยมายืนด้านหลังอีกแล้ว เออนั่นแหละ เอาละเอาละเอาละตั้งใจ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  เอามา เฮ้ยเดี๋ยวทำไมค้างทำไมค้างทำไมค้างอ๋อมันถืออยู่ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าทำไมค้าง เออมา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  เออ นี่มันบังคับเอาออกใช่ไหมใช่ แล้วมันก็จะให้ใหม่มาหรือเปล่าให้ใหม่ เป็นน้อง แฟร์บีม ทุกคนเราตั้งใจเล่นมากเลยนะตอนเนี้ย เนี่ยมันยกเลิกไม่ได้อ่ะน้องอ่ะเห็นปะ คือมันก็เลยโดนดูดเว้ย แล้วเราก็ตายเพราะว่าเราไม่มีเลือด เออ อันนี้กูโง่เองแต่ว่านะ ฉันอะ แฮะ แป๊บนึงเหอะ โอ๊ย ฉันจะลองไม่ใช้ Flare Beam ตรงนั้นดูเพราะมันไม่หยุดเวลาเว้ยปกติ Flare Beam ถ้าใช้มันจะ ไอ้นี่ไปนิดนึงใช่ปะ กูใส่ทำไมวะ มันจะอยู่ที่เดิมไหมไม่อยู่ที่เดิมด้วย เราจะไม่ใช้นะคะจนกว่ามันจะดูดนะเราลองดู ว่ามันบังคับไหม มันจะดูดไหม มันจะไม่ดูดแน่เลยจนกว่าเราจะไม่จนกว่าเราจะใช้อัลติเมท หรือว่าวะ เอาละเอาละสู้ๆสู้ๆเคอร์บี้สู้ๆเคอร์บี้ เออ โอ้ย โอ้ย อีเหี้ยเหลี่ยมเยอะมึงอะ เออ เอาดิ เอาดิ เอาวะเอากูหายละ อีกอันเดียว อีกอันเดียว ศูนย์ที่อะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แข็งใจไว้ เออ ชนแม่ง เอามา เอามา แอปเปิลนั้นแดกได้ปะวะ ลองดูเฮ้ยเฮียกินไม่ได้ คุณหลอกดาว ไอ้ฮะ โคตรวืดอะ เนี่ยไม่ได้เหรอข้ามมันได้ปะ เอาล่ะ อียะ นี่แน่ คุณเชื่อว่ามันตายจริงปะ ไม่รู้ดิ ตายจริง ไม่อยากเล่นแล้ว ถ้ามันยังไม่ตายไม่เล่นละ พูดเล่น น่ะ ขี้โกงอะ ไอ้ขี้โกง ดูเลือดกู โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ขี้โกง ตัวเหี้ยอะไร เออ ถ้ามันได้สู้ใหม่ตั้งแต่แรกนะ จะจบคลิปละ